สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านวันนี้พี่ลดามีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะคะ เรื่องราวนี้ก็เจอกับตัวของพี่ลดาเองพี่ลดาได้ไปขายของช่วยเพื่อนใช่ไหมคะตามงานอีเวนต์ต่างๆ ก็ได้พบปะผู้คนมากมายเลยค่ะ แล้ววันหนึ่งเราก็ขายของนะคะ แล้วจะมีร้านอยู่ข้างๆ ซุ้มข้างๆนะคะ เขาจะขายพวกซอสจีดแล้วก็พวกหมูอบหมูย่างเนาะ พี่ลดาก็ได้เจอน้องคนหนึ่งนะคะ หน้าตาน่ารักแล้วก็สวย เขาช่วยขายของผู้ชายคนนั้นพี่ลดาก็นึกว่าเป็นแฟนเขานะคะ เขาบอกว่าเขาไม่ใช่ เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้พาเข้ามาท่องเที่ยวที่อังกฤษ 6 เดือนค่ะ ท่องเที่ยวแล้วก็ 6 เดือนก็กลับนะคะ แรกๆเขาก็บอกว่าเป็นแฟนกันค่ะ แต่ผลสุดท้ายเขามาเล่าให้พี่ลดาฟังทีหลังว่าเขาไม่ใช่ค่ะ พอหลังจากเลิกงานพวกเราเก็บข้าวของเสร็จก็จะกลับบ้านก็ขอเบอร์โทรเด็กคนนี้ไว้ ก็แลกเปลี่ยนเบอร์โทรนะคะ เผื่อว่าสักวันหนึ่งอาจจะได้ติดต่อกันไปมาหาสู่กันตามประสาของคนไทยที่เจอกันในต่างแดนเราก็จะคุยกันแล้วก็มาแลกเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์กันค่ะ พอพี่ลดากลับมาถึงบ้าน แค่วันสองวันเองนะคะ ก็ได้รับโทรศัพท์จากน้องสาวคนนี้บอกว่าพี่หนูเดือดร้อน แฟนของหนูเขาจะกลับไปเมืองไทยไปหาแฟนของเขา แล้วหนูก็มีวีซ่า 6 เดือนท่องเที่ยวที่อังกฤษ ตอนนี้หนูยังไม่อยากกลับกับเขา หนูขออยากอยู่ที่อังกฤษต่อ หนูขอพักอาศัยที่บ้านพี่ได้ไหมคะ ด้วยความที่เราเป็นคนไทยเรามีน้ำใจด้วยกัน พี่ลดาก็บอกว่าโอเคอยู่กับบ้านพี่ลดาได้นะคะ แล้วก็ถึงวันที่จะกลับไทยแล้วพี่จะไปส่งที่สนามบิน วันต่อมาผู้ชายคนนี้ก็หิ้วกระเป๋าแล้วก็มาส่งน้องเขาที่บ้านพี่ลดานะคะ แล้วทีนี้พี่ลดาก็ให้เขาอยู่ด้วยค่ะ ตอนนั้นพี่ลดาก็เป็นคนโสดนะคะ อันนี้เล่าเรื่องเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วนะคะ พี่ลดาก็ให้มีห้องนอนอยู่2ห้องนอน ก็แบ่งให้น้องเข้าไปอีกห้องหนึ่งเนาะ เราก็คิดว่าจะหางานทำก็หาไม่ได้ ก็เลยอยู่ท่องเที่ยว พี่ลดาก็พาเที่ยวโน่นนั่นนะคะ เรื่องของการเที่ยวนี้ก็จะมีมาเล่าให้ฟังนะคะ เที่ยวกลางคืนก็อันตรายมากเลยนะคะทุกคน พอน้องคนนี้อยู่กับพี่ลัดดามานะคะ ได้ประมาณ2 อาทิตย์นะคะ พี่ลัดดาก็เป็นคนขี้กลัวเนาะ มันก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นค่ะเพื่อนๆ พี่ลัดดานอนอยู่ในห้องนอนพี่ลัดดาตอนกลางคืนนะคะ ตอนกำลังหลับเพ้อฝันกำลังนอนหลับเลยนะคะ ครึ่งหลับครึ่งตื่นค่ะเพื่อนๆ ก็มี อะไรมากระตุกมือพี่ลัดดานะคะ กระตุกมือให้พี่ลัดดาตื่นนะคะ ดึงกระตุกเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วพี่ลัดดาก็นอนต่อไป ก็กำลังจะเคลิ้มหลับอีก ก็มากระตุกกระตุกมือพี่ลัดดาอีกนะคะ พี่ลัดดากลัวมากเลยค่ะ เขาไม่ทำอะไรนะคะ คราวนี้ จะไม่ใช่เป็นผีอำหรืออะไรพี่ลัดดาก็ไม่รู้นะคะพี่ลัดดากลัวมากนะคะ ก็เลยเก็บเอาความ รู้สึกนี้ไปเล่าให้เพื่อนที่ อีกคนหนึ่งฟังนะคะ เขาก็อยู่ไม่ไกลกันนะคะ อยู่หมู่บ้านเดียวกัน แล้วทีนี้พี่ลัดดาก็บอกว่าพี่ลัดดา กลัวนะคะ ว่าเขาจะมี อะไร ของรักสมรักษาของเขาเป็นผีหรือเปล่าพี่ลัดดากลัวมากเลยค่ะทุกคน ส่วนตัวของพี่ลัดดาแล้วนี่นะคะพี่ลัดดาเป็นคนที่ ไม่มีเครื่องรางของขลังไม่บูชาอะไรนะคะ คือ นับถืออะไรก็มาจากใจบางครั้งก็ กราบพระไหว้นอน เราก็ระลึกถึง สิ่งดีๆ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ พระรัตนตรัยแค่นี้ ไม่มีพระไม่มีอะไร ใครให้อะไรมาพี่ลัดดาก็บูชาวางไว้จะไม่ใช่ว่าไม่นับถือพี่ลัดดาเป็นคนที่ไม่ค่อยเคร่งครัดในเรื่องนี้เลยค่ะ อยู่ต่อมาอีกหลายวันพี่ลัดดาก็เล่าให้น้องคนนี้ฟังว่าน้องน้องมีอะไรไหมมีของมีอะไรถือ ของถืออะไรไหมถ้ามีก็บอกนะคะ เพราะว่ามารบกวนพี่ลัดดาพี่ลัดดาไม่ได้นอนเลย นะคะ มารบกวนเรื่อยๆนะคะพี่ลัดดาเป็นคนที่กลัวนะคะ ทีนี้น้องเขาก็เลยบอกว่าเขามีเพื่อนอยู่ใน กรุงลอนดอนเขาก็จะ ตอนนี้ก็กำลังติดต่อเขาโทรหาเขาได้แล้วจะไปอยู่กับเขาที่ลอนดอนค่ะ น้องเขาก็อยู่กับพี่ลัดดาได้ก็ประมาณ1 เดือนนะคะ ติดต่อเพื่อนได้แล้วพี่ลัดดาก็ไปส่งเขาที่สถานีรถไฟ เขาจะขึ้นรถไฟไปเองเลยนะคะเพื่อนๆ ไปหาเพื่อนของเขาที่ลอนดอนนะคะ แล้วก็เขาก็ให้ของฝากไว้ชิ้นหนึ่ง คือพระพี่ลัดดาก็จำไม่ได้แล้วนะคะ พระองค์นี้จะเลี่ยมทองสวยมากเลยค่ะ ฝากไว้เป็นที่ระลึกให้พี่ลัดดา แล้วพี่ลัดดาก็จะมาเล่าต่อนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพระองค์นี้เนาะ สำหรับวันนี้พี่ลัดดาก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ แต่อยากจะถามเพื่อนๆว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่ลัดดานั้น มันคืออะไร เขามีเครื่องรางของขลังอะไร เพื่อรักสมรักษาตัวเขาจริงไหม เพราะว่าพี่ลัดดาไม่ได้ลบหลู่ในเรื่องแบบนี้ พี่ลัดดาอยากรู้ว่ามีจริงไหม แล้วเขาสัมผัสเราได้จริงๆหรือ พี่ลัดดาเกิดความสงสัย เกิดความอยากรู้ค่ะเพื่อนๆว่า จะเป็นเครื่องรางของขลังรักสมรักษาเรา จะเป็นในเรื่องของความดี สิ่งดีๆ รักสมรักษาเรา หรือว่าบางครั้งคนเรา พี่ลัดดาได้ยินมาว่าเป็นมนต์ดำก็มีนะคะ พี่ลัดดาไม่ได้สนใจที่จะอยากเอาสิ่งนี้มาครอบครองนะคะ สาธุ พี่ลัดดาไม่ได้ลบหลู่ พี่ลัดดาเพียงอยากรู้ว่าของเหล่านี้มีจริงไหม สำหรับวันนี้พี่ลัดดาก็ฝากขอถามทุกเพื่อนๆทุกคนทุกท่านไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ พี่ลัดดาจะมีอะไรมาเล่าต่อนั้น อย่าลืมกดชอบใจและกดกระดิ่งนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ